ศรัทธานั้นเกิดขึ้นจากใจตัวนั้นที่มันบริสุทธิ์พุทธพองด้วยความเคารพ เวลาตายแล้วก็ไม่เห็นว่าเอาเงินเอาทองไปด้วยนี่ หรือแค่เอาเงินเอาทองไปด้วย เวลาเกิดกำมือแน่นนั่น พุทธเจ้าตรัส เพราะอะไรเพราะมันจะมารับใช้กรรมของมัน เวลาตายแบมือออก เหมือนเอาอะไรไปเลยไม่ได้ เห็นไหมล่ะแต่พวกเราคิดบ้างไหมล่ะ ทำไมเวลาที่ตายต้องแบมือออก ทั้งที่กำมือแน่นเวลาที่เกิด แต่เวลาตายทำไมจึงแบมือออกเห็นอย่างชัดแจ้งว่าเอาอะไรไปไม่ได้ แต่พอเรามีปัญญาก็ร้องห่มร้องไห้หากัน นั่นแหละ พอผัวตายก็ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย ฉันจะหายใจยังไง สอนฉันหน่อยที่ฉันเสียใจมากเห็นไหมล่ะ พอผัวตาย เอออะไรล่ะเผายังไม่ได้ไอ้เย็นเลยเอาผัวใหม่แล้ว เห็นอยู่ที่บ้านเป็นอย่างนั้น